น ใจเย็นเย็น ก็แม่บอกมันไม่ใช่ของตู้นี้มันของตู้นู้น ไปไขอันนู้นสิลูก ไปไขเก๊นู้น แน่ ไปไขเก๊นู้นนู่นเอากุญแจไปไขนู่น อันนี้มันไม่ใช่ลูกกุญแจมันลูก ไปเร็ว เอาไปไขอันนู้น เออ ไปไขตรงนู้น ตู้นู้นลูก เออ อืม ค่อยๆเสียบค่อยๆเสียบ เสียบดิเสียบได้เปล่า เออ เข้ายัง อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว อันนี้ตรงนู้นมันไม่มีกุญแจนี่นี่นี่มาไขนี่ เร็ว มา เออ ไขดูเอ๊ะมีลาย เสียบเอ๊ะ เสียบดิ ใช่ลูกนี้เปล่าเปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก เสียบ ใหญ่ดีตั้งใจตั้งใจ ไปไหนอ่ะ ตรงโน้นมันไม่มีลูกแม่กุญแจลูก มันไขอันนี้นี่ไขอันนี้ เดี๋ยวทำกุญแจแม่หายโดนตี โดนตีนะ เอากุญแจมาเก็บเร็วมา ทำไงก่อน ครับ เก่งมากลูก